ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับชุดเซิร์งลายโปงลางค่ะ
ค่ะชุดต่อไปนะคะเป็นชื่อชุดว่าเซิร์งแหย่ไข่มดแดงค่ะเขาบอกคนอีสานรู้ดีค่ะว่าไข่มดแดงรสชาติยังไงไหนขอเสียงคนอีสานหน่อยแล้ว ค่ะเดี๋ยวเราไปชิมไข่มดแดงกันดีกว่า
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ